สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Morethirteen FISHING Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับตามคำเรียกร้องนะครับของเพื่อนๆนะครับ ที่ผมได้โพสต์ลงไปในเพจเนาะ เกี่ยวกับเจ้าคัน Rapala blackthundros นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าคัน Rapala blackthundros Magnum นะครับ ก่อนที่จะไปถึง Rapala blackthundros เจ้าซีรีส์ที่เป็น Magnum นะเรามาพูดถึงตัวเก่าก่อนนะครับ ตัวเก่านะครับ ดีไซน์เขาก็จะเป็นด้ามนะครับ อี วี เอ นะครับ ด้ามเต็มนะครับ ความยาวหกฟุตสามนะครับ อ่า weight คันอยู่ที่หกขีดสิบสี่นะครับ แล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็คือ สามถึงสิบสี่ กรัมนะเพื่อนๆ ส่วนไกด์นะครับก็จะเป็นไกด์ Fast Light นะครับ ก็ให้ความแข็งแรงดีนะครับ ที่เพื่อนๆเคยใช้อ่ะ ตอนที่เขาโฆษณาตอนนั้นฮือฮามากนะครับ เป็นคันหกฟุตสามนะครับ weight หกขีดสิบสี่นะครับ ที่น้ำหนักเพียงแค่ แปดสิบเจ็ด กรัมนะเพื่อนๆ ถ้าใครเคยใช้จะรู้ว่า sense มันดีมากนะครับ เจ้าคัน Rapala blackthundros เนี่ยนะครับ แล้วก็มันเป็นคันที่ผมว่าซื้อคันเดียวแล้วมันใช้งานได้หลายอย่างนะครับ มันจะฮิตอยู่ช่วงนึงเลยแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะ ยังมีผมเห็นในกลุ่มอ่ะ ก็ยังมีคนแบบว่าถามหามือสองกันอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันที่สองของผมแล้วนะ ที่ซื้อมาเก็บไว้นะกลัวมันหมดนะครับ เพราะว่างานหลักๆของผมเลยก็จะเป็นพวกตกกระพงตกกระสูบอย่างเงี้ยก็จะใช้พิกัดสายที่ไม่เกิน ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็จะใช้เจ้า Rapala blackthundros แล้วก็มันเป็นคันที่ราคาประหยัดด้วยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ผมว่า ด้วยน้ำหนักอ่ะ จุดเด่นของมันเลยคือน้ำหนักนะครับน้ำหนักเบานะครับ คัน น้ำหนัก แปดสิบเจ็ด กรัมนะครับ แล้วก็ weight ขนาดเนี้ย มันอาจจะอยู่ในคันที่ สตาร์ทยังไงก็ต้องเป็น เกือบหมื่นนะครับ ห้าพัน เกือบหมื่นนะ คันที่แบบว่า action fast ตึงๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็มาพูดถึง เจ้าพระเอกของงานนี้นะครับ ก็คือเจ้า Rapala นะครับ blackthundros นะครับ นี่นะครับ Magnum นะครับ ความยาวหกฟุตเก้านะครับ weight อ่า weight คันนะครับ สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ เหยื่อก็คือ เจ็ดถึงสามสิบห้า กรัมเพื่อนๆ ทำไมผมต้องมารีวิวคันนี้นะครับ เพราะว่า ผมเห็นตอนแรกอะที่เขา ในเพจ Rapala ที่เขาแบบว่าเหมือนโฆษณามา มันเป็นคันที่ weight weight หนักมากนะ สิบสอง ยี่สิบห้า นี่ถือว่าหนักนะเพื่อนๆนะ จุดเด่นของเขาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือความเบานะครับ แล้วก็เป็นคัน all around อีกเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งกบนะครับ ทั้งแคลงนะครับ แล้วก็ปักใหญ่นะ เออ เนี่ยที่ผมแบบตอนนั้นที่ในเพจอะคือแบบว่าถามตามหาเลยเพื่อนนะ ก็ตอนแรกก็จะสั่งจองแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีเอ่อ ของมันมาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ได้ถามตัวแทนมันมีปัญหาการส่งกันนิดหน่อยนะเพราะว่าคันมันยาวเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องเจ้า Rapala blackthundros ตัวนี้นะครับ Magnum นะทำไมผมถึงตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ สัมผัสแรกเลย มันคือจุดเด่นของเขาเลยอ่ะของ blackthundros เนี่ยในตัวรุ่นเก่าก็คือ ความเบานะเพื่อนนะ เนี่ยคัน weight สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ ความยาว หกฟุตเก้า นะ weight ที่ผมมีเท่าๆกันอ่ะ อ่าคันก็เกือบหมื่นอ่ะ แต่ว่า หรือว่าหมื่นอ่ะ แต่น้ำหนักคันก็จะขึ้นเป็นร้อย up นะครับ ถ้าเพื่อนๆตกปลาแบบชะโดหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้า weight แบบเนี้ย ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ ในราคา สี่พันเก้าร้อย นะครับ เนี่ยรวมส่งก็ ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาทนะครับ มันหนักแค่ร้อยกรัมเองเพื่อนๆ เนี่ยนะครับร้อยกรัมนะ ผมถึงได้แบบรู้สึกแบบเฮ้ยต้องมีอ่ะ เห็นในเพจเขาเขียนไว้ว่ามันจะเพิ่มความเหนียวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ส่วนเจ้าไกด์ก็เป็น Fast Light Ring เหมือนเดิมนะครับ นี่จะเป็นสามขาเลยเพื่อนๆ เนี่ยไกด์ก็จะเป็นสามขาสำหรับงานหนักเลยนะเพื่อนนะ อ่า รูปลักษณ์มันก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือถ้าเป็นงานใหญ่เนี่ย ก็ความยาวด้ามก็ อย่างเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วมันต้องยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนให้มันดูแบบทันสมัยขึ้นนะครับ ก็จะเป็น ด้ามแบบพุดเดิ้ลนะเพื่อนนะ ยาง อี วี เอ นะครับ คันนี้นะครับ ผมลองไปประกบกับเจ้า Siren เอช ดี นะ ตัวสีดำอ่ะ คือแบบพอประกบปุ๊บคือแบบ <laughs> อยากออกไปตกปลาเลยครับ คือมันมันเบาอ่ะ แล้วก็อยากจะลองใช้ด้วยนะเพื่อนนะ คือคันที่อ่าเป็น weight แบบ สิบสอง ยี่สิบห้า ในราคาใกล้ๆกันเนี่ย น้ำหนักมันเกินร้อย up อยู่แล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็รอกนะครับที่จะเล่นกับงานใหญ่ๆอ่ะ มันก็จะมีน้ำหนักที่เยอะนะครับ แล้วก็บวกด้วยคันที่ หนักด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบว่า รู้สึกหนักนะครับ มันก็จะจะล้า ถ้าคนไม่ได้ตกปลาบ่อยๆนะ แต่ถ้าคนตกปลาบ่อยๆก็อาจจะเคยชินนะครับ แต่ว่า เจ้า Rapala blackthundros ตัวเนี้ย เหมือนมาช่วยรองรับรอกที่หนักเลยนะเพื่อนนะ สำหรับงานใหญ่ๆนะ จากเซตที่ผมเคยประกบคู่ไว้ตกชะโดอ่ะ คือแล้วผมมาลองเทียบกับเจ้า blackthundros ตัวเนี้ยคือแบบโหเบาเลยเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ แล้วก็คง concept เดิมนะครับ เป็นคัน all around นะครับ สีสันนะครับ ดุดันใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ประกบกับรอกสีดำๆอ่ะ ผมว่ามันสวยเลยครับ คันหนักแค่ร้อยกรัมเองเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆตกปลาชะโดเพื่อนๆจะรู้ว่า weight อ่าสิบสอง ยี่สิบห้า หกฟุตเก้าอ่ะ มันจะอยู่ในคันที่แบบว่าเบาๆนะแบบอ่ะอย่างเจ้าคันเนี้ยร้อยกรัมเนี้ยอันเนี้ย สี่พันเก้าร้อย นะครับรวมส่งก็ ห้าพัน กว่าบาทนะครับแต่ถ้าความยาวแล้วก็คันเวทขนาดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยตกปลาชะโดก็จะรู้นะครับว่ามันจะไปอยู่ในตัวท็อปๆเลยนะครับราคาที่แบบว่าแตะหมื่นขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะลืมบอกไปนะครับเจ้า Rapala Black Thundros ครับมีทั้ง spin และ bait นะครับหนึ่งท่อนและสองท่อนนะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกครับเวลาจับคู่กับรอกคือ <laughs> อยากออกไปตกปลาเลยอยากออกไป test เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคันนี้ถ้าสมมุติว่า test แล้วรู้สึกพอใจนะแต่ว่าโดยส่วนตัวสัมผัสแรกคือจับเลยคือมันเบา แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่า ใช้แล้วมันดีอย่างเงี้ยก็อาจจะ <laughs> เบิกอีกคันหนึ่งนะเพื่อนๆนะอย่างเจ้าอ่า Black Thundros ตัวเก่าอย่างเงี้ย ผมก็เบิกสองคันอันนี้เป็นคันใหม่เพิ่งเบิกมาใหม่นะ ก็ กลัวมันหมดครับเพื่อนๆเพราะว่ามันถือว่ามันเป็นคันที่แบบว่าเราไม่ต้องไปแบบ ทนุถนอมมันมากเพราะว่าราคามันไม่สูงนะครับ เนี่ยพอได้ปลาแล้วก็โยนเลยครับจับปลาถ่ายรูปนะครับคันไม่เป็นไรนะครับ ก็ตัวเก่านี่ก็จะรู้สึกอ่าเขาจะมีเคลมนะแต่ว่าตัวใหม่อ่ะผมถามไปทางอ่าที่เขาขายแล้วอ่ะ ไม่น่าจะมีเคลมนะครับ แต่ผมผมดูในคลิปที่นบีเขาอัดปลา มันก็ไม่น่าจะหักง่ายเพื่อนนะสิบสอง ยี่สิบห้าเนี่ย ถ้าแบบเล่นไม่ไม่ผิด overact ของคันนะผมว่ายังไงก็หักยากนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับ Morethirteen Fishing Channel นะครับก็มารีวิวสั้นๆนะเพื่อนนะ ก็ตอนแรกในใจเลยก็คืออยากจะไป test เลยครับเพราะว่า <laughs> พอลองมาจับคู่กับรอกแล้วถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบหืมอยากออกไปตกปลาเลยนะครับอยากออกไปใช้เลยนะครับเดี๋ยววันไหนผมเอาเจ้า Rapala blackthundros Magnum ตัวใหม่ไป test นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงครับว่า เออมันดีจริงไหมนะครับส่วนเรื่องความเบามันเบาอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีว่า sense อ่าแล้วก็พลังในการอัดปลาอย่างเงี้ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Morethirteen นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ